3เราอะดูไม่ได้ จอมืดเนาะ มีช่อง2 NBTV ช่อง3 HD แล้วก็ pptv นะผมก็คืออยู่ช่อง36นั่นเองนะผมจะทำยังไงนะผมตามไปดูเลยนะครับผม สวัสดีครับผม Top Story นะผมเพจจากจานดาวเทียมนะผม เอาใหม่นะครับผม สวัสดีครับผม Top Story นะผมจาก Top KU Band นะผมจากเพจ Facebook นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ จูนสัญญาณนะครับผมของ psi หรือว่าเครือข่ายอื่นนะครับผมก็ลักษณะทำคล้ายๆกันนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็คือช่อง3เราอะดูไม่ได้ จอมืดเนาะ มีช่อง2 NBTV ช่อง3 HD แล้วก็ pptv นะผมก็คืออยู่ช่อง36นั่นเองนะผมจะทำยังไงนะผมตามไปดูเลยนะครับผม ตัวนี้นะผมก็จะเป็น psi นะครับผม เป็น psi S2 นะครับผม S2 S2 HD นะครับผม ตัวนี้นะครับอาจจะมืดๆนะ ตอนนี้ปิดเครื่องอยู่นะครับผมก็ทำการเปิดเครื่องนะครับผมขึ้นไฟสีเงินมาแล้วครับผม ก็เลยนะผมหน้าจอทีวีของเรานะผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม
แต่ไอ้เจ้าคอลลาเจนอันเนี้ยมันไม่ได้อยู่กับเราทั้งชีวิต
เรามาดูนะครับผมก็คือช่อง
โดยอัตโนมัติของมันตั้งแต่แรกเกิดจนอายุ20 25
2นะ
สังเกตที่โสเราเป็นเด็กไม่เคยมีฝ้า
NBTV นะครับผม NPTV nbt นะครับผมพูดผิดนะครับผม ตัวนี้ครับเป็นจอมืดนะครับผมช่องนี้เนาะเห็นไหมครับผมสัญญาณคุณภาพ เต็มเปี่ยมครับ โอเค ต่อมานะครับผมก็จะเป็นช่อง ให้ใส่รหัสด้วยนะครับผมตัวนี้นะ ครับ อาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่นี่33นะผมก็คือช่อง3เรานั่นเองนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ให้เข้ารหัสเหมือนเดิมนะครับผม แต่สัญญาณยังเต็มอยู่นะครับ13นะครับผม แล้วก็36นะครับผม36ก็ไม่ได้นะครับผมกด info ดูนะครับ สัญญาณเต็มนะครับ เดิมนะครับผม เราจะทำไงนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมกดไปที่เมนู นะครับเมนู รุ่นอื่นๆก็เช่นกันนะครับผมถ้าเป็นระบบ HD นะครับผมต้องเป็นกล่องใหม่เท่านั้นนะครับผมกล่องเก่าก็ให้ ร้านก็ได้ครับผมหรือว่า ช่างแถวบ้านนะผมอัปเดตโปรแกรมใหม่ก็คือตามศัพท์ช่างเขาก็เรียกว่าแปลงร่างนะผมแปลงร่างกล่องนะครับผม แล้วก็เลื่อนไปนี้ครับผมหาคำว่าเครื่องมือแล้วผมของทุกรุ่นเนาะแล้วก็เลื่อนไปคำว่า อัปเดตครับผมอัปเดตจากทางดาวเทียมอย่างเงี้ย นะ อย่างอื่นก็จะเป็น OTA อย่างเงี้ยอะไรผมประมาณนี้นะผม ตัวนี้นะครับผมให้เปิดไว้เลยนะครับผมนี่ค่าก็จะประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ผมเป็นระบบ KU band นะครับผม ผมก็กดเริ่มเข้าไปเลยนะครับผม รอสักครู่นะครับ นี่ขึ้นมาให้ตกลงนะผมกดโอเคเข้าไปเลยนะครับผม จังหวะนี้เราก็ต้องรอนะครับผมห้ามทำอะไรเด็ดขาดเนาะ ไฟห้ามดับ เครื่องห้ามดับ ตัวนี้นะผม ถ้ามันดับนะพี่ช่วงจังหวะนี้ก็คือมันอาจจะรวนได้นะครับผมกล้องเราก็เหมือนเราลงโปรแกรมอะครับผม ถ้าลงวงแกรมแล้วมันไม่ครบร้อยอย่างเงี้ยก็คือมันจะ error นะผม เห็นไหมครับมันก็จะบอกว่ากำลังบันทึกข้อมูลนะผมห้ามปิดเครื่องนะผม ก็เหมือนคนกำลัง จำอะไรบางอย่างนี่นะครับพี่ก็คือถ้าเราไป กวนอะไรวะเนี่ยเราก็หลงหลงลืมๆนะครับผม ลักษณะเดียวกันนะผม โอเคนะผม พอขึ้นมาแล้วผม อันนี้อัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะผม
ว่าพอมันเจาะเหล็กได้เพราะฉะนั้นแล้วมันแสดงถึง
เรากดไปดู NBTV นะผม ช่อง 2นะ อ้าวได้แล้วนะผม ง่ายๆครับผมง่ายๆทำตามได้นะครับผม
นี่จับจริงจังมากนะเนี่ย
นี่นะครับผมช่อง3นะครับผม
นี่ปกติเวลาพวกคุณพาลูกไปเที่ยวนี่คุณพาลูกไปเที่ยวที่ไหน
แล้วก็ 36
ก็ถามว่าเป็นยังไงมีอะไรบ้างใครเขาไม่มา
มานี้นะผมใครไม่เข้าใจก็ฝากด้วยนะครับผม
เขาบอกว่าเนี่ยมี mayor มา
ถามด้วยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับผมบ๊ายบาย
สสเลสเตอร์ ตัวแทนโรงพยาบาลตัวแทนนู่นตัวแทนนี่อะไรก็นั่งโต๊ะกลมอะไรเงี้ยอธิบายให้แกฟัง
เราต้องทำ ของการเย็บตรงนี้ สังเกตไหม
สินค้าอัตโน
ว่าผมสุกแล้ว
สวัสดีครับ เปียกอ้วน
ถัดมาเป็นชุดใหญ่ 25,000
เพลงอยากเจอคนจริงใจใบ
ในโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องไร้สาระ คุณหมายความว่าเราไม่เคยเขียนเค้กหรือสูบกัญชาของเรา